สนธิกำลังกวาดล้าง ขอทานไทย ต่างด้าว กระเตงลูกน้อย นั่งขอทานริมฟุตปาธ 17 ตุลาคม 2567 พันตำรวจโทกวิณวัชร์ อารยสุริวงศ์ รองผู้กำกับตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยร้อยตำรวจเอกวิรัต ปัทธรรมวงศ์ รองสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี สนธิกำลังตรวจคนเข้าเมืองชลบุรี ฝ่ายปกครองกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดชลบุรี และนักพัฒนาชุมชนเมืองพัทยากว่า 30 นาย ปูพรมกวาดล้างกลุ่มคนขอทานภายในพื้นที่เมืองพัทยา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี โดยเจ้าหน้าที่กระจายกำลังตรวจสอบตามถนนเลียบชายหาดพัทยา ถนนพัทยาสาย 2 หน้าตลาดวัดชัยมงคล พัทยาใต้ รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆหลายจุด สามารถจับกุมต่างด้าว อุ้มลูกน้อย และคนไทยประกอบอาชีพนั่งขอทานได้ทั้งหมด 15 คน จึงควบคุมตัวมายังด่านตรวจเข้าเมืองพัทยา จากการคัดแยกเป็นผู้ใหญ่ 9 รายสัญชาติกัมพูชา ผู้ใหญ่สัญชาติไทย 5 คน พร้อมเด็กหญิงอายุ 2 ปี พร้อมยึดของกลางเป็นขันแก้วน้ำ เศษเงินเหรียญ และธนบัตรได้เป็นจำนวนมาก เบื้องต้นตรวจสอบชาวกัมพูชาเด็กและผู้ใหญ่ หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย จึงควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวน สภ.เมืองพัทยา และผลักดันออกนอกประเทศ ส่วนขอทานคนไทยส่งตัวไปทำประวัติ และเปรียบเทียบปรับต่อไป ท่านสามารถรับชมข่าวสาร สถานการณ์ต่างๆ จากตะวันออกทูเดย์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้น ที่รวดเร็วกระชับ ฉับไวครับ